าง ทีซีไปขายบัตรประกันให้เอเลสที่
ขอบคุณห้าร้อย bit จากพี่มียูนะครับผมสวัสดีฮะ
ตู้ปลา อันนี้
พี่อยากทำบัญชีไหม
ฝั่งแก๊งมาให้หน่อยได้ไหมว่ามีใครซื้อไปซื้อไปกี่คนบ้างซื้อบัตรอะไรไปบ้าง
กูจะรั่ว
เรื่องซื้อบัตรประกันใช่ไหมครับซื้อบัตรประกัน
ใช่ครับใช่
กูจะรั่วซื้อบัตรประกันในตู้ไอสัตว์
อยากให้ยืนยันต่อหน้าพฤษภาด้วยครับว่ามีคนในแก๊งซื้อไปกี่ใบ ว่าทางที
แป๊บ
ขอบคุณ
ซีแจ้ง
นึงครับ
ร้อยบิตพี่
ไปว่า
ขอโทรศัพท์แป๊บ
นงนะครับ
สามใบ
นึงนะครับ
นะครับ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
อย่าบอกนะว่าไอ้หวังอะ
ไม่
โอ้ร้อย bit จากพี่มียูนะครับผมสวัสดีฮะ
จำ จำไว้แน่นๆนะโทรศัพท์ในมือ
ผมว่าใช่
คือเอาเอาจำนวนให้ชัวร์เลยใช่ไหมครับว่าซื้อไปเท่าไหร่
ใช่ใช่ซื้อ ซื้อไปกี่ใบแล้วก็กี่คนแค่นั้นพอครับ
ถ้าถามตอนนี้อาจจะไม่ยังไม่ได้คำตอบครับเพราะว่า
อ่าได้ครับไม่เป็นไรครับ
ร้อย
ก็ถ้า
แต่เรื่องซื้อบัตรประกันนี่คือเมื่อวานอ่ะ ที ซี เขาให้มายืนยันที่ ที ซี ครั้งหนึ่งถูกไหมครับ
อืมใช่ครับ
ใช่ ก็เหมือนมาซื้อที่ ที ซี
ใช่ผมแค่อยากถามเฉยๆครับว่ามีคนที่ที่เทรดจากหน้าตู้ได้ไปทั้งหมดกี่คน
สวัสดีครับ คิดที่อะไรอยู่วะเอาบัตรเข้าไปขายในตู้ คิดอะไรอยู่ครับอันนี้คิดอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย
เออพี่เดนนี่ครับ
ครับ
เออแล้วมันมันมีเรื่องนี้ด้วยครับเรื่องที่ว่าเหมือนเหมือนในสัญญาครับมันเขียนว่าเต็มที่เท่าที่ไหวใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ครับ
ทีเนี้ยไอ้วันแรกอ่ะพวกหนูเห็นเขามาเล่นกันแบบว่าห้าถึงสิบคนใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วทีนี้พวกผมก็เลยสงสัยว่าอ้าว
พี่มาเป็นทีซีได้ไงเนี่ย
อย่างนี้เขาแบบสล็อตเขามีเท่าไหร่หรือว่าเขา
อืม
เขา on เกินหกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะก็เลยให้ทางนายกตรวจสอบแล้วเขา
มาเป็นทีซีได้ไงเนี่ย
ธรรมดาคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
บอกว่า เขาอะ on เกินหกสิบเปอร์เซ็นต์ในวันแรกนะฮะ
ได้ข่าวว่าโด
ทีเนี้ย มันก็เลยย้อนแย้งตรงที่ว่าถ้าเขาบอกว่าเขา
นเรื่องนี้
on เกินหกสิบทำไมเขาถึงออกมาเล่นกันแค่นั้น
อะไรนะ
ก็
มันคือ
พี่ล้มอ่ะ
ไม่ได้เรียกว่าเต็มที่อะ
คนกระทืบพี่ซ้ำเยอะเลยดิ
อ่าอันนี้ลองคุยกับอีกฝั่งหนึ่งดูได้เลยครับ
เรื่องของแม่งเนี่ยเฮีย
ได้ได้คุยกันบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้
ทั้งเอเลสกับ
ทำ
คุยเลยครับ
พฤษภา
ถ้าถามผมผมอยู่ตลอดอ่ะ
จะไป จะไปแคร์แม่งทำเฮียอะไรวะ
ผมอยู่ทุกวันทั้งวันอ่ะ
ธรรมดาธรรมดา
เออ
แต่
คนล้ม
จะไปนั่ง
คนอื่นผมไม่รู้ไง
อย่างนี้แหละ
จะไปนั่งแคร์แม่งทำเฮียอะไรวะ
จริงจริง จะไปแคร์คนพวกนั้นอะ ธรรมดาอยู่แล้วเรื่องคนล้มคนรอซ้ำเยอะ
เอ้าไอ้เฮียก็มัน top สุดอะทำไงได้วะ ก็ไปเสือกเป็นตัว top กันด้วยไง ไอ้เฮีย เสือกเป็นตัว top กันไง โดนซะ
รอ รออะไร
เออขอโทษละกัน
ใช่
เอาตรงผมยังไม่มั่นใจเลยว่าฝั่งผมถึงหกสิบ
นี่มาทำไมถึงมาเป็นทีซีอะพี่
มาช่วยเขาเนี่ยแหละ
เพราะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ทำให้มันดีขึ้น
ตั้งแต่ผมไปนี่มา
แต่แต่ตัวผมอะอยู่ตลอด
ตอนไปมันน่าพอดูอยู่ไงแต่พอบวชไปก็คือไม่ไม่รู้เรื่องเลยเลย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ผมเห็นเห็นว่าคุณอยู่ตลอดแต่ว่าคนอื่น
อืม ดีแล้วอย่ารู้เลยอย่ารู้เยอะเลย
แต่ได้ข่าวว่าโดนหนักมาก
แต่เรื่องที่ว่าเต็มเต็มที่เท่าที่ไหวก็คือพวกผมแบบกำศึกมานานด้วยครับมันก็น่าจะเป็นแบบ
โอ้ สบาย ต้องเหนือฟังเรื่องนี้ก่อนแป๊บนึง
หลายๆคนก็พักผ่อนอย่างเงี้ยผมก็บังคับเขามาเล่นไม่ได้ไงถูกไหมล่ะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดพักผ่อนนะ ไอ หลายๆวันพวกคุณหายไปอ่ะแปลว่ามันก็พอแล้วนะ เพราะ story มันก็ประมาณสามสี่วันแล้วหรือเปล่า พวกคุณไม่ออกมาเล่นเลยเนาะ
แจ็คกี้เก้าเย่เย่
ผมออกมาครับผมออกมาเล่น
ใช่เราหมายถึงเราหมายถึงคนอื่นไอ้นายนายเราเจอตลอด
คนอื่นผมไม่รู้ไง ใช่ผมอยู่ตลอด แต่คนอื่นผมไม่รู้ไงผม ผมไม่สามารถบังคับให้เขามาเล่นได้ get ไหมอ่ะ
หืม แปลกๆนะอันนี้
แต่แต่ผมว่าเต็มที่ในส่วนของผมอะ
หืม หืม
แต่คนอื่นไง
หืม หืม อีกทีสิ ไหนลองพูดอีกทีสิ
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้มีใครอยู่บ้างหรือเปล่า
ไหนลองพูดอีกทีสิ ฉันฟังแล้วแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเงี่ยหูฟังแล้วมันแปลกๆนะรอบนี้
อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวคุยครับเรื่องนี้มาเดี๋ยวเรื่องนี้ผมคุยให้มา
ได้ครับ
อันนี้เขาเรื่องอะไรนะครับเรื่องเล่นไม่เต็มที่ใช่ไหมครับพฤษภา
ใช่ครับพี่แจ็ค
เกิดอะไรขึ้นครับแบบสรุปเลยก็ได้
ใช่ครับ
มันอารมันอารมณ์เหมือนว่าพวกหนูอะคุยกันแล้วว่าเออจะเต็มที่เท่าที่ไหวใช่ไหมพี่แต่ว่า
ครับ
พอถึงเวลาเขามาเขาอะโผล่มาเล่นอะแค่ประมาณห้าถึงสิบคนบางวันก็ไม่ถึงเลยบางวันก็แค่ห้าคนอยู่โรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วทีนี้พวกหนูก็เลยสงสัยก็เลยไปปรึกษาทางนายกนายกบอกว่าเขาเช็คแล้วไอ้เวลาที่หกโมงถึงตีสองอะฝั่งเอเลสอะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ on ในประเทศอะเกินหกสิบเปอร์เซ็นต์ของสล็อต
อืม
ใช่ใช่แต่เขาออกมาเล่นกันแค่นั้นเหมือนแบบไม่ไม่เต็มที่อะพี่ แล้วเวลามาเล่นก็คือแบบว่า แบบไม่กดยาไม่อะไรเลยอะเหมือนแบบหนูวิ่งไปเนี่ยแทงทีเดียวตุ๊บตายเลยงง
หืม มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่หนูบอกเลย
กดครับผมกดตลอด
ไม่ใช่นายไงเพื่อนในแก๊งนายอะ นายเราเห็นอยู่ว่ามีของ
อันนี้ผมก็บังคับให้เขากดหรืออะไรไม่ได้อะ
ขอดูสัญญาหน่อยได้ไหมครับสัญญาอยู่ที่ใครอ่ะ
เดี๋ยวผมหยิบให้
ได้ครับได้ได้
เพราะว่าในสัญญามันเขียนว่าเต็มที่เท่าที่ไหวอะค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าคำว่าเต็มที่เท่าที่ไหว ในลักษณะแบบนี้คือมันมันเป็นช่องโหว่หรือเปล่า
เล่นกันเยอะไหมครับแบบนี้
ยี่สิบใบ
แค่ยี่สิบเองครับ
เดิมพันเท่าไหร่ครับ
ไม่มีสินสงคราม
ไม่มีมีสีสงครามด้วยพี่แจ็คใช่
ไม่มีด้วย โอเค อุ้มไปกี่เคสแล้วครับ
สิบหกศูนย์นะคะ
ทำไมล่ะคะ
ก็อีกสี่ใบใช่ไหม
ใช่ครับ
คือคือเอาง่ายๆครับคือพวกผมใน story กันมาจะจะเดือนหนึ่งแล้วของ น้องๆหลายๆคนก็หมดแล้ว ก็คือ ยังไงอ่ะมันก็เต็มที่ได้เท่านี้ครับสำหรับบางคนอ่ะ
ก็ชนะก็ชนะมาไม่ใช่เหรอครับ
เราเราเราได้ยินว่าแก๊งนายชนะไคเซอร์มานะแล้วเขาก็กำลังจะจ่ายเขาเขาจะจ่ายเงินนี่ฮะเงินตรงนั้นเราว่า
ยังไม่ได้เงินเลยครับ ยังไม่จ่ายเลยครับ
เราว่าเขาเอามา manage ได้นะ
ยังไม่จ่ายเลยครับ
ในสัญญาของ
เรื่องเงินเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้รู้ด้วยเพราะผมไม่ใช่คนถือ
กำลังมาครับสอง
ส่วนตัวผมผมก็มีของอยู่ผมก็มาเล่น
ให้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  ให้พี่แจ็คเลยให้พี่แจ็คเลย
ทุกวัน
เลข หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดเก้า
ถามคนในแก๊งคุณนะครับน่าจะเจอผมบ่อย
ครับครับเจอจริงครับเจอแค่คุณ
อืม
เจอนั่นนะครับ
เดี๋ยวดูพร้อมกันใหม่นะครับ อืม อือฮึ โอเค สัญญาเขียนว่าไงครับเอเลส เอ่อ
เต็มที่เท่าที่ไหวครับ
เอ่อจำนวนคนในการเล่นเล่นเต็มที่เท่าที่ไหวเนี่ยข้อหนึ่งเขียนว่าไงครับ
หมายถึง ขอขอด้วยทีครับมันออกไปแล้ว บวกลบไม่เกินห้าคนถูกไหมครับ
อ่าครับแล้วทางฝั่งพฤษภาเห็นกี่คนครับ
ห้าครับ
มากสุดน่าจะเจ็ดครับ
บวกลบไม่เกินห้าคนเนี่ยครับที่เขาพิมพ์ในความหมายเนี่ยอันนี้เข้าใจไหมครับเอเลสเข้าใจความหมายของภาษาพิมพ์ไหม
มากสุดคือ เจ็ด
ก็คือตามสล็อตบวกลบไม่เกินห้าถูกไหมครับ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ทำนี่คืออะไรครับ
คือตัวผมอะอยู่ตลอดแต่คนอื่นผมไม่รู้ไง
ไม่ต้องพูดตัวผมครับไม่ต้องพูดว่าตัวผมคุณคือแก๊ง
อ่าฮะครับ
ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกัน
ครับผม
คุณตามแก๊งคุณมา
เคลียร์คนออกเดี๋ยวเคลียร์คนออกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปเล่น เดี๋ยวส่งตรงจากเจ็ดเทียร์เลย
มี story มันเข้าออกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ไม่ไม่อันนี้ผมผมพูดถึงอนาคตอะกับแก๊งเขานะ
ใช่ครับ พฤษภามาครบทุกวันไหมครับ
แต่
ครับ
ทุกวันพี่อยู่ถึงถึงเวลาที่กำหนดเลยครับบางวันก็อยู่กับเขาถึงเช้านะเพราะว่าบางทีพวกหนูอยู่ถึงตีสี่เลยอะเพราะว่าเขาจะมาแบบ ตีสามเงี้ยตีสี่กันมาประมาณสิบคนฮะเหมือนเขาบอกเวลาปีศาจเขาแต่ก็แค่นั้นอะ
อืม อ่ะ ตามได้ไหมครับคิดว่า เอเลสตามเพื่อนได้ไหม
ไม่ไม่น่าได้ครับเพราะผมตามทุกวันแล้ว ก็มีแค่ผมเนี่ยแหละ
เออแล้วแล้วถ้าทำไม่ได้แล้วมาเขียนสัญญาทำไมครับ
ผมไม่ใช่คนเขียนครับ
เอาเอาคนพูดมาเอาคนที่เขียนมาครับมา จะตามไหมครับ
จะตามให้ครับกำลังตามอยู่
นี่ใครเนี่ย โหล
ครับพี่
ใครอ่ะ
คาร์เตอร์ครับพี่
อ๋อ
อืม
พี่ใครครับเนี่ย
ใช่เอออีกอย่างหนึ่งนะครับ
เออ
ครับ
ไอ้ที่ที่เขาเขาบอกว่าเขาไม่มีทรัพยากรเล่นอ่ะเขาได้เหรียญจากทีซีนะครับ
หวังไง อ๋อ อืม
เหรียญคอยที่เขาชนะน่ะใช่มันแลกมันแลกเป็นเกาะเป็นอะไรได้อยู่แล้ว
อ่าโอเค ครับผม ถ้าห้านาทีตรงเนี้ยถ้ายังมาไม่ถึง ที ซี เนี่ยเดี๋ยวคุณมีปัญหากับ ที ซี หน่อยครับเอเลส จับเวลานะครับคุณจิ๋ว
ได้ครับผม เป็นหกโมง หกโมงสี่ห้านาทีนะครับห้านาทีนะ
ได้ครับได้ได้
ไม่ค่อยได้มาดูแต่กดซับตลอดนะแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
อืมขอบคุณครับ
จีจี
มีเรื่องอะไรแจ้งได้เลยนะครับพฤษภาเอารวบเดียวเลย ลองคุยคุยกันมาก่อนก็ได้แล้วค่อยมาพูดทีเดียวถ้ามีอะไรเพิ่มเติม